เติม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 เดี๋ยวนะฉันออก Guardian มาหรอ วันนี้ก็จะมาเป็น ซัพพอร์ต ฉ่ำๆยั่วๆนะคะ ในเซิร์ฟเกาหลี ก็คือฝั่งหนุนแบบไม่ยอมออกมาเลยอะดิ อุ้ย what the hell เออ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 โอเคโอเคโอเค มาแล้วค่ะถอยแล้วค่ะเล่นเกาหลีมันไม่มี skin ให้ฉันใส่อ่ะฉันรู้สึกจนมากเลยเดี๋ยวจะเข้าไคสะละเอ๊ะอุ้ยไม่โดนเดี๋ยวจะเข้าไคสะละอุ้ยเอ๊ะมานี่มานี่ นี่นะ นี่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ Oh my gosh ไคสะได้ first blood คือฉันจัด rune ผิดอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเอา Guardian มานะ มันมันไม่ออกอ่ะ มันเป็นอะไรมันไม่ออก ออกมาสิ อยู่ไหนพอสอหายไปหมดเลย Risky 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 this is an emergency help me help me เออเอออันนี้รถถังไว้เซตไม่นะอ้าวอีดอกไม่นะมันใครสอฆ่ามันสิเออฆ่ามันให้ตายให้หมด เออนางเซตแล้วคือเซตมันอืดแล้วมันมี damage อ่ะฉันฉันมีแค่อืดอ่ะทำไมมันดูมาเยอะจังเลยคะมันต้องการอะไรเนี่ยหืมพศพศพศต้องการอะไรคะเอ๊ะอุ้ยอุ้ย oh my god เอ๊ะเอาใครสาจ้าเอ๊ะบุมนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย มันโอ๊ยแล้วฉันอยู่คนเดียวอีกแล้ว จะตายไหมเนี่ย ไม่ตายเนาะ มาแล้วจ้า Oh my god ปักวอร์ดให้ อ่ะ stun ให้ก่อนเออเออเออมันยกฉันว่ะฆ่ามัน เออ นั่นละค่ะนั่นละค่ะนี่ฉันจะมาทางนี้นาเนจะชีนาเนจะฟอสฟอสปอตไลท์ฆ่ามันให้หมด เวลากด ulti ต้องลอง twice อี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 อ๋อมันเอาฉันเข้าไปเลยเหรอ Oh my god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  เออทำอะไรกันตรงกลางโอ้ยชีได้มังกรไปแล้ว อืมโอ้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  แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะนี่ นานันจะชีนานันจะสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตไลท์ เออโอเคได้ค่ะ เกรว่าเกรว่าเฮ้ยนี่ stun อืม อืม ฆ่ามันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาแล้วค่ะเหลือคนเดียวเพนทีออนวิ่งหนีไปเลยตามทันไหมตามทันไหม อ่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปนะคะ ความสวยกำลังวิ่งเข้าไปแล้วหนึ่ง อืม อืม หยุดเดี๋ยวนี้ อืม ตายไปให้หมดอุ้ยใครสะใครสะ นานันจะชีนะเอออีดอกโอ้ยังได้อยู่ เออ ฆ่ามัน บุ้มเออไปแพนทีออน แพนทีออน ต้องมาแล้วป่ะ จังหวะนี้ ต้องมาแล้วป่ะ เออ เออ เออเออ อ๋อแฟดเลยเหรอโอเค อ่ะบาย อุ้ยอุ้ย โอ้ my god คือแบบเซอร์ไพรส์เจอหน้ากันพอดี Zed Cat เกิดแล้วอดีเล่นจินเนี่ย อะโอ๊ยโดนอ่ะ หยุดนะอย่ามายุ่งยาโอะมาทำอะไรนี่นะเข้าไปหายาโอะดีกว่า เผาเผาให้โอเค ฆ่ามันเออโอเลน่าคือไม่กลัวอะไรเลยโอเลน่าคือแบบเชิดรู้จักไหมคำว่าเชิดอย่ามาเก่งกับกูนี่ปลาทองโอเลน่าบอกดู ชีแบบโอ๊ยแต่ชีโดนแพนทีออนว่ะโอ๊ยน่าสงสารชี ฆ่ามันเออ เดี๋ยวฉันไปช่วยนะกำลังวิ่งไป กำลังจะถึงแล้วกำลังจะถึงแล้ว มาแล้วมาแล้ว ulti กำลังจะถึงแล้ว ไม่นะเอ๊ะบุ้มโอ้ my gosh โอ้ my gosh เอ๊ะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ อืมหยุดเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้หยุด ฉันบอกให้หยุด เอ๊ะอุ้ย เอ๊ะฉันบอกให้หยุดนี่แน่ จะไปไหน บอกให้หยุดไงหยุดเดี๋ยวนี้ตีมันเออไหนดูซิได้ไปกี่คิวละได้ไปสิบเจ็ดคิวเนี่ยอ่ะ ก็พอดีว่าซับมันดีก็แบบนี้อ่ะนะไปแอบแอบช่วยโอเลน่าก่อนโอเลน่ากำลังโดน มาแล้วมาแล้ว นาเนจะชีนาเนจะสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตไลอุ้ยอีนี่มาแล้ว stun มันก่อน อี อย่านะอย่ามายุ่งนะอือ Oh my god oh my god oh my god เอ๊ะล็อกเก็ตไว้ให้ก่อนแพนทีออนโอ้ my god อือ โอ้ ไปแล้วค่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ใครสะใครสะใครสะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวสองตัวตามโอ้ยตายไปก่อน อือสตันให้อือ ฆ่ามันเออปังว่ะ เขายอมเลยอ่ะ มันคือความสวย มันเลิศ ชนะละหนึ่ง What the hell <laughs> เวก้ากับเซตแย่งกลางกันเหรอ เราอย่าประมาทเขาละกัน บางทีแบบเขาเอาตัวมางงๆ แต่ว่าอาจจะชนะได้ ไม่นะ เขามาแบบสามคนเลยวะ ยั่วๆวะสี่วะ ไม่ใช่สามละ โอ้โอ ไม่นะคะ ไม่นะคะ โอ้ว้าว เยอะเกิน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้หยุดไง ไม่หยุดเหรอ หล่อนไม่หยุดเหรอ อ่ะเติมเลือดก่อน อ๋อ ไม่ เข้ามาสิ แล้วทำไมมันมันเข้ามาจริงวะอ่ะเออโอเค โอเค เอาไงดี Oh my god Oh my god โอ้ยโดน ignite เผาไหมน่าโอเค รอด ฉันทำไงดีคะ ฉันทำไงดีคะอืม อืม เอ่อมัน มัน มันคืออะไรอ่ะ ฉันงงอ่ะ อืม มาเร็ว มาเร็ว มาฆ่ามันเร็ว โอ้ย มัน มันหิว มันหิว อ้อถอยก่อนดีกว่า มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อีดอก ไปได้ นานาจะชีนานาจะสปอตสปอตสปอตไลท์ อุ๊ยอีดอก พากูเข้าป้อมใช่นะ โอ้โห นานาจะชีนานาจะสปอตสปอตสปอตไลท์ฉันต้องแทงแล้วใช่ไหม โอเค ชีใช้แฟลชไปละ กด ulti เลยเหรอ ulti ความสวย ulti ความสวย อืม อืม <laughs> คาให้ก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Oh my god Oh my god Oh my god หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ มานาหมด Risky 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 this is an emergency Oh my god อ๋อ มานาฉันหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ มาแล้วความสวย เห็นปะอืม นี่ อืม อืม ไปไหนล่ะคะ มานี่ ฉันบอกให้มานี่ อืม stun ให้ เออเอ้ยเอานี้ เอานี้ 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 I can't stop me can't stop me can't stop me นานาจะชีนานาจะ spot spot ไหนต่อคะสปอตไลท์มีใครให้สปอตไลท์อีกไหม อยากโดนสปอตไลท์อีกไหมคะลีซิน มาสิโอ้โหฉันเดินไกลเหลือเกิน นางนี่มันท่าเยอะนะนางลีซินน่ะดูดิ แบบอะไรก็ไม่รู้อืม เข้านี่ก็ได้อุ้ยไปถึง อี อี สตันให้แล้วอุ้ยฉัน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 ต้องกดล็อกเก็ตให้ตัวเอง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตีบ้านหนึ่งที อุ้ยฆ่ามันได้นะน่าได้ปะได้ไหมนะอีดอกโอ้โหฉันมาอยู่นี่เลยอ่ะสตันให้อยู่อ่ะอีกนายเผาให้ด้วยอ่ะ โอ้โอ้ เออฆ่าได้ละมามาเอาไว้ girl Hi girl Hi girl เออ เออ นี่นะ อะไรประมาณนั้นอ่ะให้รักไปเป็นเหยื่อล่อ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฉันว่ารักโดนละอันนี้ไม่ใช่ละ เออเออ เออ เออ อ่ะเอาเร็วอืมเอาไงดีกดหนึ่งค่ะไดอาน่า ไดอาน่าวิแฟสเลยนะคะ ฆ่ามัน ฉันมีอันติแล้วนาเนจะชีนาเนจะสปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตไลท์ ไปไหนฆ่ามันให้หมดนี่นี่นี่มาดักมาดักอืม อืม นั่นแหละนั่นแหละไปอยู่ปกป้องลักซ์ต่อนะคะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงอีดอกอีดอกโอ้ my god โอ้ my god อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งกับพอสอฉันเอ๊ะ เป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะ อ้าสวยมากเดี๋ยวนะ บวกกันเก่งเหลือเกินอ่ะยิงไปช่ำหนึ่งกลุ่ม ยิงอีกอืม เดี๋ยวไปช่วยต่อเว้ย อะไรเนี่ยอ่ะฉันแฟดบ้าง <laughs> นี่ฆ่ามันอืมจัดการมัน นั่นแหละอ่ะฉันตามมันต่อนี่แน่ ฉันจัดการอากอดอยู่ ไปหาไดอาน่าดีกว่า นี่แน่ <laughs> แล้วทำไมไม่เห็นทำอะไรเลยช่วยฉันเซ ช่วยฉันเซ help โอ้ อีดอก อีออนมันเต้นอยู่อ่ะมันไม่ยอมมาช่วยมันเดินมันเต้นมันไม่ยอมจบเนี่ยอะไรของมันเนี่ยฮะ เป็นโรคจิตหรือเปล่าคะ เป็นยาอ่อนหรือเปล่าเป็นโรคจิตบ้าหรือเปล่าคะ ปากหมาก็เหม็นอ้วกจะอ้วกมากใครจะชอบดูแบบนี้ล่ะ
อีอ้วนจี๊บมิดจี๊บมิดอีอ้วนจี๊บมิด นี่มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าฮะ เป็นโรคจิตหรือเปล่าทำแต่งตัวไม่สวยเป็นโรคจิตบ้าหรือเปล่าอีควายโง่บ้าบอไปหมดแล้วแต่งตัวที่อะไรก็ไม่รู้ ปากหมาก็เหม็นอ้วกจะอ้วกมากใครจะชอบดูแบบนี้ล่ะ